สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ java thailand dot com Video Training นะครับสำหรับบทนี้นะครับ เราจะมารู้จาก method get นะครับ หลังจากที่ผมกล่าวไว้ในบทที่ผ่านมา เราก็จะทำการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า get dot P H P แล้วกันนะครับ เราจะทดสอบ get ไฟล์ วิธีการของเราก็คือ ถ้าเราไม่ระบุ action นะครับ มันก็จะส่งค่ากลับมายังไฟล์เดิมนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปลืองไฟล์ ไม่ต้องสร้างหลายไฟล์นะครับ เอาละทีนี้ method ถ้าเราไม่ระบุก็จะเป็นแบบ get แต่ว่าระบุหน่อยดีกว่านะครับ เราจะได้รู้ว่าบทนี้คือบท get นะครับอ่าฮะทีนี้เราก็ทดสอบแล้วกัน อาจจะขอตั้ง Unicode เป็น ยู ที เอฟ แปด ก่อนนะครับ แล้วก็เซฟแล้วก็กรอกชื่อแบบนี้นะครับ เราก็จะยินดีต้อนรับคุณ Echo แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยน name เป็น นี่คือตัวแปรที่จะถูกส่งไป นี่คือการส่งแบบ get นะครับ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ เราเขียนโค้ดตามนี้นะครับ แล้วก็เซฟไปที่ get dot P H P แล้วก็ไปที่ get dot P H P เรียบร้อย เราจะกรอกชื่อว่าสมชาย นั่นไง ผมลืมใส่ปุ่ม submit แต่ว่า enter ก็ได้นะครับ แต่ว่าบางทีเราอาจจะ มันจะดูงงไปบางทีคนเข้ามาพิมพ์แล้วจะยังไงต่อ เราอย่าลืมเลยนะครับ มีฟอร์มก็ต้องมี submit นะครับ เพื่อที่จะส่งค่าออกไป เราอาจจะ send นะ refresh ใหม่นะครับ กรอกชื่อสมหญิงแล้วกันยินดีต้อนรับคุณสมหญิงนะครับ เราก็จะได้ชื่อมา และที่เราสังเกตเห็นอีกตรงจุดหนึ่งก็คือตรงส่วนนี้นะครับ เราจะพบว่าการส่งแบบ get เนี่ย จะทำให้เราเห็นชื่อตัวแปรที่ส่งไปคือชื่อไอไอตัว control ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัว input ตัวนี้นะครับ input text ตัวนี้นะครับ เท่ากับคือ value ที่ถูกส่งไปนะครับ นี่คือการส่งแบบ get คือจะแสดงตัวแปรไว้ด้านบน ตรงนี้คือส่วนที่จะมองเห็นนะครับ เอาละทีนี้เราก็เห็นแล้วว่า get ส่งค่ายังไงนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ